ตัว Honda Freed มารีวิวให้กับพี่ๆสามารถเปิดประตูผ่านรีโมทได้เบาะหนังสีเบจค่ะทั้งคันเลย
Everybody there.
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวนะคะ วันนี้นะคะน้องเนยมีเจ้าตัว Honda Freed มารีวิวให้กับพี่ๆดูนะคะคันนี้น้องจะมาในสีขาวมุกเลยนะคะโคมไฟหน้าเนี่ยของเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเหลืองค่ะใช้งานได้ปกติยังเป็นไฟ multi-reflector อยู่นะคะสำหรับน้องตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างค่ะยังมาในล้อเดิมล้อแม็กเดิมจากโรงงานที่มาในขอบ 15 เลยนะคะฝั่งประตูค่ะหรือว่าฝั่งกระจกนะคะเขาก็มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้แล้วนะคะกุญแจเป็นแบบรีโมทค่ะ แล้วก็ประตูนะคะเป็นประตูบานเลื่อนออโต้หรือว่าบานเลื่อนแบบไฟฟ้าแล้ว สามารถเปิดประตูผ่านรีโมทได้ปิดผ่านรีโมทได้เลยนะคะ ตามใจที่ลูกค้าต้องการเนาะ ด้านหลังค่ะ ก็มีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะหนึ่งแล้วก็บานหลังเนี่ยเขาจะเป็นประตูที่แบบใหญ่มากเลยนะคะพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก 2 จุดนะคะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะได้แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาเบาะลงแล้วก็จุคนเข้าไปก็ได้นะคะช่วงล่างเราก็ได้ล้างทำความสะอาดให้กับลูกค้าแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะพร้อมกับฉีดน้ำยากันสนิมให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านในของน้องตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะทั้งคันเลยเบาะคนขับเนี่ยมีที่พักแขนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของ Freed นะคะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องคอนโซลมาก เพราะว่าคอนโซลข้างหน้าของ Freed เนี่ยมีขนาดค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่เลยนะคะเนาะมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะจุใจกันไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มี SRS airbag มาให้แล้วคู่หน้าค่ะเรียบร้อย เครื่องเสียงเนี่ยก็รับคลื่นวิทยุปกติเลย FM AM MP3 AUX USB นะคะ แล้วก็คอนโซลแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ หรือว่าคอนโซลเครื่องเสียงคอนโซลแอร์เนี่ยเขาจะติดรวมกันทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Freed คันนี้เนาะแล้วก็ ประตูตัวนี้ก็สามารถเปิดข้างนอกก็ได้นะคะ เปิดข้างในก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดผ่านรีโมทก็ได้เลยนะจ๊ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าๆนะคะสำหรับตัว Honda Freed แล้วก็เป็นตัว 1.5 SE นะคะสำหรับน้องตัวนี้เครื่อง 1.5 เลยนะคะ หรือว่า 1,500 cc ราคาเนี่ยเปิดตัวที่ 449,900 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0925629999 นะคะ ทางมาริโอมีการรับประกันให้สูงสุด 10 ปี 100,000 กิโลนะคะ ต่างจังหวัดส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ แล้วก็ค่าผ่อนเนี่ยก็จะผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อน 8,000 เนี่ยลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ฟรีจัดโยนฟรีประกันภัย ฟรีส่งฟรีทั่วประเทศไทยพร้อมขึ้นรถสไลด์ไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะเนาะหรือติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มที่ มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมทักมาแล้วก็ติดต่อมาชอบคลิปนี้น้องเนยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ